สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของ LSM99 goals นะครับ คุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราล็อกอินเข้าสู่ระบบกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ โอเค จากนั้นนะครับกดตกลงนะครับ เข้ามาสู่หน้านี้ก็จะเป็นทางเข้าเล่นของเว็บไซต์นะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นเกมตีตุ่นแล้วกันนะครับ ไปที่ Fun Gaming นะครับคุณผู้ชม โอเค เข้าไปเลยนะครับ เครดิตเดี๋ยวเอาไปสัก 200 ก็พอแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ มาเริ่มกันเลยนะครับ เกมตีตุ่นนะคุณผู้ชม ตุ่นราชานะครับ โอเค เข้ามาแล้วนะครับ เอาเป็นห้องนี้เลยนะครับคุณผู้ชมตีหลายๆคนสนุกดีเนาะ แย่งๆกันตีนะครับ หรือถ้าเกิดใครแบบเบื่อเพื่อนแย่งตีก็ไปเล่นเดี่ยวได้นะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะมาสอนเข้าเล่นห้องเดี่ยวแล้วกันนะครับ อ่ะลุยกันเลยนะครับคุณผู้ชม bet สัก 0.5 นี่แหละกำลังดีนะครับ จริงๆเราไม่ต้อง bet เยอะนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวดูโอกาสมันไหลก่อนนะครับ การตีของผมนะครับ ผมจะตีแค่อย่างตัวน้อยนะครับคุณผู้ชมผมจะตีแค่ครั้งเดียวนะครับ หรือ2ครั้งนะครับ เต็มที่อ่ะ2ครั้งเนาะส่วนราชานะครับ สามารถย้ำได้เต็มที่ก็ประมาณ5ครั้ง6ครั้งก็พอแล้วนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีนะคุณผู้ชม เราตีย้ำไปเนี่ยรายจ่ายมันมาไม่เต็มกับที่เราเบ็ดนะครับคุณผู้ชม อย่างบางตัวแค่1บาทอย่างเงี้ยแล้วเราย้ำไป10ทีอย่างเงี้ยเราขาดทุนนะครับคุณผู้ชม เราก็ต้องดูเบ็ดเราด้วยนะครับ ว่าเราเบ็ดเท่าไหร่เราตัวนั้นมาแตกเท่าไหร่นะครับ นี่ราชามาก่อนเลยนะครับ40ด้วยกันเนาะเนี่ยอย่างราชา40เนี่ยย้ำได้สบายมากเลยนะคุณผู้ชม แต่บางตัวตัวน้อยเนี่ยมัน1บาท2บาทคุณผู้ชมไม่คุ้มที่จะย้ำนะครับ ก็แนะนำให้ ราชาแตกอีกแล้วแนะนำให้ตีแค่ครั้ง2ครั้งก็พอแล้วนะครับสำหรับบางตัวเนาะ ตุ่นเกาะนี้ย้ำได้นะครับคุณผู้ชม เกาะนี้ย้ำได้นะครับอ้าวราชาแตกบ่อยว่ะ โอเคขึ้นมา80แล้วนะครับกำไรเดี๋ยวไปเรื่อยๆแล้วกันคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ไม่มีอะไรเยอะแยะเนาะ แค่จะมาบอกเทคนิคการตีแค่นั้นเองนะครับ แต่ก็ผมก็ทำไปหลายๆคลิปแล้วแหละคุณผู้ชมบางทีก็มีใครดูบ้างก็ไม่ดูบ้างก็ลองไปหากันดูแล้วกันนะครับแต่ละคลิปก็ทุนจะมาไม่เท่ากันนะครับ โอเค นี่นะครับ1ทีพอครับ1ทีพอตีให้มันครบๆหลายๆตัวนะครับบางทีมันจะเป็นตัวแตกพอดีนะครับคุณผู้ชม พยายามตีให้ครบๆหลายๆตัวนี่นะครับเนี่ย1บาทนะครับคุณผู้ชมคุ้มที่จะทุบไหมล่ะ คุ้มที่จะทุบหลายทีหรือเปล่าล่ะ อ่ะค่อยๆตีไปพยายามตีให้ครบทุกตัวนะครับคุณผู้ชม แค่ครั้งเดียวพอนะครับ ไม่ต้องไปย้ำ เพราะว่าบางตัวมันจะแตกพอดีนะครับ นี่นะครับ อัศวินย้ำได้ ราชาย้ำได้นะครับ ตัวอื่นแค่ทีเดียวก็พอนะครับ โอเค เพื่อนได้ไปนะครับ ใจตรงกันเลยนะ อ้าว ไปไปมาๆเหลืออยู่2คนแล้ว <laughs> คนอื่นออกไปหมดแล้วอ่ะคุณผู้ชม เหลืออยู่2คนละ ได้ตุ่นระเบิดนะครับ แต่ตัวน้อยนะครับ ตัวน้อย ถ้าเกิดมันระเบิดกลางหลายตัวนี้น่าจะได้เยอะอยู่เนาะ นี่นะครับ ย้ำไป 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 ทีเดียว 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 2ที ย้ำไป ย้ำไปครับผม ประมาณนี้ พยายามตีให้ครบทุกตัว แต่ถ้าเกิดมันไม่แตก มันไม่ไหวจริงๆ ก็รอเวทหน้าเนาะคุณผู้ชม ผมก็ไม่รู้จะเรียกยังไงนะครับ นี่ครับ 4 บาท โอเค ตีไป ตีไป ทุบไป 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 ผมแอบเหล่ๆเกมที่มันกระโดดอยู่นะ กระโดดเก็บเหรียญนี่มันอยู่ค่ายไหน ผมต้องไปหาดูก่อนนะ ราชาแตกมาแล้วนะ คล้ายๆกับเกมคุกกี้รันนะคุณผู้ชม วิ่งเก็บเหรียญนะครับ ต้องไปหาดูก่อนนะ มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เห็นดูในหน้าเฟซมันมีอยู่ไงคุณผู้ชม เดี๋ยวลองไปหาดูก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ตีโหกบเพียบเลย กบไม่แตก กบไม่แตก <laughs> กบไม่แตก ราชาไม่แตก โอเค ทุบไป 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 พยายามทุบ ทุบเยอะๆ คุณผู้ชม ทุบหลายๆตัวหน่อยนะครับ ทีเดียวพอนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีตัวแตกมันจะแตกเองนะครับ เนี่ย มันจะแตกเองนะครับ นี่ครับ 4 บาท โอเค กระต่าย เกาะ อัศวิน อะไรก็แล้วแต่ มันจะมีตัวแพงอยู่2ตัว 3ตัวแหละ คุณผู้ชม บางตัวผมก็ยังไม่เคยได้นะครับ อย่างน้ำแข็งนี่ก็แพงนะครับ แต่ก็แตกยากหน่อยเนาะ ใส่ชุดไวกิ้งเลยนะคุณผู้ชม โอเค พักระยะหนึ่งก่อนนะครับ รอเวิร์กหน้าเนาะ คนนี้เขาก็ยังสู้กับเราอยู่นะครับ ตอนนี้ผมเลเวล4แล้วนะคุณผู้ชม แต่เลเวลไม่มีผลอะไรหรอก แค่รู้ว่าตีมานานแล้วแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับ โอเค ราชาไม่แตกนะครับ ทุบ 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 6 บาท โอเค กระต่ายยังไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ย้ำไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ยังกำไรอยู่นะ ยังกำไรอยู่นะ เดี๋ยวขยับเป็ดดีกว่าไหม ขยับเป็ดสักหน่อยดีกว่าไหม ไม่ค่อยแตกแล้ว โอเค ขยับเป็ดดีกว่าคุณผู้ชม 1 บาทแล้วนะครับ ค่อยๆทุบไปนะครับ ยิ่งเบ็ดแพงๆอย่าไป ถี่เยอะนะคุณผู้ชม บางทีแบบ เละนะครับ นี่ครับ เหลือกลับมาที่ทุนแล้วเนี่ย กลับมาที่ทุนแล้วนะ ตอนนี้ยังไม่แตกนะครับ ค่อยๆทุบไปหลายๆตัวนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ 2 ทีแตกเลยนะเมื่อกี้นี้ วนไปเรื่อยๆคุณผู้ชม 80 นะครับ เมื่อกี้นี้ โอเค โอเค ทุบ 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 12 นี่นะครับ วนไป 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 นี่ 12 10 เห็นไหมคุณผู้ชม ถ้ามันมีรอบมันแตกมันจะแตกเองนะครับ วน วน วนไป วนไป วนไปครับ ทีเดียว ทีเดียว คุณผู้ชม ทีเดียว ทีเดียว ทีเดียวนะครับ นี่ เห็นไหม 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 โอเค เป็นเกมที่ค่อนข้างใช้เวลานะครับคุณผู้ชม พวกเกมตีตุ่นกับเกมยิงปลาเนี่ยใช้เวลามากพอสมควรนะครับ ต้องใจเย็นๆเนาะ แต่ตอนนี้นะครับก็พอแล้วล่ะ นี่นะครับกำไรมาประมาณ 100 นะครับคุณผู้ชมวันนี้ ก็พอแล้วล่ะทุนมา 200 นะครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมสนใจนะครับ สามารถแอดไลน์ ID ได้ที่มุมด้านขวาบนนะครับ หรือจะคลิกลิงก์ที่ description ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ
原来是在村长。